ประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะจ๊ะ แล้วก็บวกลบคูณหารไปก็แวะนู่นแวะนี่สักนิดหน่อยก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จะไปหาคุณยาย คุณแม่คุณพ่อคุณน้องทุกๆคนที่อยู่ที่บ้านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณเอ่อตั้งแต่หลังบวชนะฮะ <laughs> อันนี้พูดจริงตั้งแต่บวชเสร็จปุ๊บแล้วก็ เออ ลูกก็หายหน้าหายตาเลยนะ <laughs> ห้าหกหมายถึงอะไร อ๋อ เป็นเลขมงคลครับ ก็มันจะทำให้เราแบบ เกิดวันพฤหัสไง ก็เลยต้องใส่เลขนี้ อืม จริง ก็คือตั้งแต่หลังบวชอะไม่ได้กลับบ้านเลย กี่เดือนแล้วเนี่ย สึกตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนา กรกฎาโอ้โห สุดยอด สวัสดีครับครูฟอร์ด เฟิร์สมาครับ อีกแล้ว เฟิร์สอีกแล้ว หนาวอ่ะ ไม่ได้กลับบ้านนานเนาะ นานมากจริงๆ โอเคครับพี่ปาร์คครับ เรียกพี่ปาร์คดีกว่าไม่เรียกพี่พักหรอกนะฮะ จริงๆนะเนี่ยพูดตรงๆเลยไม่ได้กลับบ้านนานมากเลย ประมาณแบบสามเดือนมั้งเวอร์ไหม มีหลายบ้าน ใช่ มีหลายบ้านนะครับทุกคน น่ารัก ไม่ถึงคืออะไรอะ <laughs> หนีไปอยู่กับสาวจันใช่ก็คือสึกมาปุ๊บ อยู่บ้านไม่กี่วันไปจันเลย งงเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนคิดดูนะ กลับมาจากต่างประเทศคือไม่กลับบ้านนะฮะ อยู่จันนะจ๊ะ ไม่นานแค่สองเดือน เออ ไม่นานเลย สองเดือนก็ถือว่านานอยู่นะครับ ยินดีใช้ชื่อนี้ค่ะ โอเค ดีมากครับพี่ปาร์ค เดี๋ยวฟอร์จะเปลี่ยนให้ไปเรื่อยๆนะพี่ อาจจะชื่อปิ๊กบ้างอย่างเงี้ย หลายบ้านแต่ไม่หลายใจใช่ไหมคะ ใช่ครับ ไม่หลายใจครับ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ เออ ปาล์มไปตุรกีด้วยไหมฟอร์ด ไม่ครับ พี่ปาล์มไม่ได้ไปครับ พี่ปาล์มกับนุ่นรอไปอีกทริปหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ คืออันเนี้ยมันเป็นที่ที่จะไปอ่ะ ก็คือคุยกันไว้แล้วกับแทนว่าแบบเออ เราทำงานมาสักพักแล้ว เดี๋ยวเราขอไปเที่ยวกัน คือคุยกันไว้แล้ว คือบอกแม่ไว้แล้วแหละ คือบอกแม่กับพ่อไว้แล้ว คือจะให้พ่อกับแม่คุยให้ด้วยกับพี่แพรรี่ฟอร์ดจะได้ว่าไม่ต้องมีปัญหากัน อันนี้คือพูดตรงๆนะ ห้ามแบบไม่อยากให้ดราม่าหรือว่าไม่อยากให้อะไรเลย คือพูดตรงๆว่าแบบคุยกันไว้แล้วว่าจะไปเที่ยวกับแทน เพราะว่าเราเก็บเงินมา อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องพูดก่อนเลยนะว่าแบบบางคนจะว่าฟอร์ดว่าแบบ เออทำไมไม่เก็บเงินไว้ คือจริงๆผมมีส่วนที่แบ่งไปเที่ยวด้วย ใช้เก็บด้วย ใช้ทำงานด้วย อันนี้ต้องแบ่งก่อนนะครับว่าทำไมถึง เออทุกจะมีคนชอบว่าว่าแบบเออทำไมไม่เก็บเงินไปเที่ยวอันนี้ผมก็ต้องซื้อความสุขให้ตัวเองด้วยและเพื่อนก็แบบเพื่อนก็คุยกันไว้แล้วว่าอยากไปเข้าใจไหม get feel ไหมว่าแบบคุยกันไว้แล้วแล้วเนี่ยหลังบวชมันยังไม่มีเวลาก็เลยแบบรู้สึกว่าให้มันแบบเออหาเวลาก่อนไหมแล้วค่อยไปแล้วมันคือมันได้ตรงนี้พอดีคือมันได้วันตรงนี้พอดีแล้วเราก็แบบเออเขาก็ พร้อมวันนี้พอดีก็เลยได้ไปคือเงินเก็บเราเก็บมาถ้าเก็บมาแล้วเราแบบเออจะไม่ได้ใช้หรือว่าหาความสุขให้ตัวเองเลยมันก็แบบไม่ได้ไหมมันก็ต้องมีอะไรที่แบบ ต้องอยากได้บ้างหรือว่าอยากเที่ยวบ้างเงี้ยเหมือนที่พี่เรียกว่านั่นแหละ เออ ทำไมถึงเลือกไปตุรกีคะอันนี้ฟอร์ต้องบอกก่อนเลยว่าแทนอ่ะยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวีซ่าหรือว่าอะไรต่างๆการที่ไปตุรกีอ่ะคือมันไปง่ายเราใช้แค่พาสปอร์ตมันก็เลยไปได้เลยผมถึงเลือกไปตุรกีแล้วตุรกีก็เป็นเมืองที่สวยเหมือนกัน ไม่ได้แบบแย่เลยสวยมากเป็นบรรยากาศดีมากฟอร์ก็เลยเลือกไปตรงนี้เออเลยไม่อยากให้แบบนู่นนี่นั่นไม่อยากให้พูดว่าแบบเออไปอีกแล้วอะไรเงี้ยคือผมคิดไว้แล้วอย่างเงี้ยทุกคน get feel ไหมแล้วผมก็บอกแม่ไว้แล้วผมก็บอกแล้วแล้วบอกแทนไว้แล้วว่าแบบเออพร้อมตอนนี้นะโอเคไหมได้ไหมจริง อืมไม่อยากให้คิดแล้วฟอร์ก็บอกพี่แพรรี่บอกไปแล้วเกริ่นไว้แล้วสักพักนึงคือจะให้พ่อกับแม่บอกให้ด้วยอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหากันและอยากให้ทุกคนแบบเออเข้าใจว่าแบบเออผมทำงานกับเพื่อนมาก็อยากให้เพื่อนได้ไปเที่ยวด้วยต่างประเทศคือเพื่อนก็อยากไปเหมือนกัน เออ get feel ไหมเข้าใจไหมทุกคน แล้วก็อีกทริปนึงก็อยากเพื่อนก็พาไปจีนอยู่แต่ว่าเงินมันไม่พอไงก็เลยต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนให้เพื่อนทำงานเก็บเงินไปก่อนแล้วก็พอไปอีกทริปนึง กับพี่แพดดี้ก็คิดไว้เหมือนกันว่าจะไปเที่ยวแต่ว่ารอให้พี่แพดดี้พร้อมก่อนการที่จะไปต่างประเทศไม่ใช่แบบเออปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บจะไปได้เลยอ่ะอย่างแรกนะพี่แพดดี้ก็ต้องทำบ้านทำอะไรก่อนจะเสร็จเราก็ต้องรอให้พี่เขาพร้อมก่อนไม่ใช่จะแบบผมจะทำตามใจทุกคนไม่ได้เออ ใช่อันนี้อันนี้ผมแบบขออนุญาตนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะให้แม่บอกเหมือนกันเพราะว่าคุยกับแม่มาแล้วว่าแบบ เออวันนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมจะแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าทำงานมาตอนทำงานมันก็เหนื่อยอย่างน้อยมันก็ต้องแบบหาความสุขให้ตัวเองบ้างเออ get feel ไหม จีนน่าเที่ยวค่ะพี่บิลลี่แกอยากไปญี่ปุ่นครับแต่ว่าต้องรอก่อนเพราะว่าตอนแรกว่าจะไปน่านใช่ไหมทุกคนแต่ว่าต้องคิดดูนะว่าแบบเออให้พี่บิลลี่ทำอะไรให้เสร็จก่อนเพราะว่าสิ้นปีเนี่ยเราจะต้องไปเชียงรายไปงานแต่งพี่สมปองก็ได้ไปเที่ยวอยู่แล้วเออแล้วเราก็จะเตลิดไปเที่ยวเลยนะครับ เข้าใจดีเออนั่นแหละ ใช่วันนี้ก็ วันนี้ก็จะพาพี่แพรรี่ไปบ้านนะครับที่บ้านเขาทำอาหารไว้รอ ที่บ้านทำอาหารไว้รอนะฮะ น่า น่ายินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะพาพี่แพรรี่ไป เขาเรียกว่าไปไหนนะ กีเฮาทัสเดย์นะ คุณแพรรี่ไปเข้าห้องน้ำครับ กินกาแฟแล้วมา กินกาแฟแล้วมานะฮะ มีอะไรต้องบอกกันจะได้มี ก็บอกครับ ก็บอก ใช่ ผมทรงนี้ก็หล่อนะ เดี๋ยวจะไปตัดออกอีกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าให้มันแบบพอดีพอดีกว่านี้ ผลัดกันไลฟ์ ใช่ครับ เพราะว่าพี่แพรรี่เข้าห้องน้ำ เขาไม่สามารถไลฟ์ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวมีคนไปขอถ่ายรูปอีกวีนอีกนะฮะ ไม่ได้นะจ๊ะ กลับวันไหนครับพี่แพร พี่แพร ตอนแรกอ่ะ แกจะกลับวันประมาณวันนี้แหละ แต่แกอยากไปนั่นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาเมือนทม ตาเมือนทมก่อน พรุ่งนี้ไปสุรินทร์ครับ จะไปบ้านช้าง ฟอร์ดก็ไม่เคยไปนะทุกคน มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ หมู่บ้านช้างมันมีอะไรบ้าง ฟอร์ด เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว หมู่บ้านช้างมันมีอะไรบ้าง เฮ้ย กลับกล้องให้ดูก่อน เออ นู่น เดินไปละ หาซื้อหมวกแน่ อ่ะ เชื่อไหมว่าซื้อหมวก เออ เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ เออ อ่ะ ใบนี้สวยไหม อ่ะ ลองดูซิ อ่ะ ติด ติด อ่ะ ยังไง เออ อ่ะ ปึ๊บ นี่ เห็นปะล่ะ ว่าแล้ว ไป นี่ สีเขียวนะจ๊ะ เออ นะ เจ้าของร้าน หาเจ้าของร้านละ นี่ ป้ามาขายของให้หน่อยสิ เร็วๆ อ่ะ ดูกระจกแล้วหนึ่ง นี่ อ่ะ ยังไง ถูกใจไหม อ่ะ ยัง อาจจะดูใบใหม่ นี่ เห็นปะ เห็นปะ กำลังเลือกละ ตัวนี้ อ่ะ ยังไง หาเจ้าของร้าน ถูกใจไหม อ่า เห็นไหม บอกแล้ว ใบนี้ยังไม่ถูกใจ อ่ะ ลองใบใหม่นะจ๊ะ มา เริ่มเลย ลองใบใหม่นะจ๊ะ อ่ะ test test อ่า ใบนี้ โอ้ ยังไง เหมือนจะชอบ แต่แบบ อ่ะ ยังไงดีวะ เอ๊ะ สวยหรือไม่สวย อ่ะ ยังไม่ใช่ อ่ะ ลองใบเดิมดูหน่อย ลองใบเดิมดูหน่อยเร็ว เจ้าของร้านอยู่ไหน อ่ะ ไม่ผ่านอีก เดินมาดูอีกแล้วนะฮะ นี่ อ่ะ ใบนั้นเก็บนะฮะ เออ มา คาวบอยแล้วหนึ่ง <laughs> คาวบอยแล้วหนึ่ง เออ นะ อ่ะ อันนี้ไม่เอาแน่นอน เอ้ย แต่สวยว่ะ แกใส่แล้วก็ดูดีอยู่นะ อืม สีเขียวละหนึ่ง สีเขียวแล้วหนึ่ง <laughs> สีเขียวแล้วหนึ่ง อ่ะ ยังไง เห็นไหม ลองไปเดิม นี่ อ่ะ คิดในใจกูเอาใบนี้แหละหนึ่ง นี่ อ่ะ ยังไง อ๋อไม่เอา ไม่เอาจ้ะสรุปใบเขียวไม่เอานะจ๊ะ อ่ะยังไงสีดำไหมสีดำ เพราะแกชอบสีดำ ซูมหน่อยค่ะโอเคไป อ่าชอบใบนี้ชอบหมวกคาวบอย ชอบหมวกคาวบอยเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย อืม เออ น้องฟอร์ดเอาพี่มากๆเพราะพี่รักน้องฟอร์ดมากอะไรอะเอาอะไรอะงง เอออะยังไม่พอใจอะ อ่าไป ไม่พอ โอเคอันนี้ไม่สวยว่ะ อ๋อ เดินไปเลือกข้างในแล้วนะฮะ รอลุ้นนะฮะ <laughs> อ่ะเชื่อไหมทุกคนว่าแกเอาสีดำ ทรงนี้ลุงเลย <laughs> ลุงแพร ไม่ได้อ่ะเชื่อไหมว่าอันนี้แกไม่ ไม่ได้จริงๆ แกเอาสีดำอันนี้ลุงเลยทรงลุงเลย นี่อ่ะยังไง เออไม่ได้นะสีดำ เชื่อเถอะแกชอบสีดำ อ่ะปัดแล้วหนึ่งเออ เออนะ <laughs> เออ อ่ะ เก็บพูดกับไอ้ตาแกพูดกับพี่ตาแล้วเมื่อกี้ไอ้ตากูเอาใบนี้แหละหนึ่งนี่ เชื่อเถอะ อืม <laughs> คอยดูนะ จะมาอีกละ สีดำเชื่อเถอะแกเอาสีนั้นแหละแกชอบแล้วน่ะเห็นปะ เออเดี๋ยวมาทำทรงเลือกนั่นแหละแต่จริงๆเอาใบนี้แหละ เออ นะเออลูบหัวแล้วหนึ่ง นะ มาลุ้นกัน อ่ะอ่ะ อ๋อเก็บสรุป ยังไงเนาะใบนี้มันจะสวยปะวะ อ่ะไหนลองซิเดินก็เดินไปส่องกระจกอีกรอบหนึ่งอ่าเห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ อ่ายังไง อ่าส่องกระจกปุ๊บ ถ้าชอบปุ๊บเอาเลย แต่ถ้าไม่ชอบก็จะเดินดูอีกรอบนะฮะ เออ เอ้ยยังไงวะ ตามึงว่าสวยปะวะอะไรเงี้ย เออ สีเทาอ่อนน้ำตาลอ่อนน่าจะเหมาะกว่าค่ะ อ่ะเริ่มละ โอ้โห นี่หนูเอาใบนี้แหละพี่เออนี่พี่ตาเดินมาเอาเงินแล้วนะฮะตอนนี้ อ่า เออยังไงฮะ
ไม่อยากได้หมวกเหรอ
ไม่ครับ เออสรุปได้ใบไหน สีน้ำตาลเหรอ
ฮะ ใช่สีน้ำตาล
เออ นี่สีน้ำตาลไปหนึ่งนะฮะ ตอนนี้
เอาอะไรอยู่เหรอ
อะไรอยู่อะไรอยู่ อ่าเริ่มละ เริ่มเลยนะฮะ ซื้อมาใส่ได้ไม่นานหรอกนะฮะทุกคน จริงๆ ผู้พากย์ที่ดี ไอ้ตามึงช้าจังวะ เออ กูรอจนเกาหัวแล้วเนี่ย เออ เห็นปะล่ะ ตรงเลย เออ มึงเนี่ยช้ามากเลย นี่ <laughs> อ่ะ ยืนเล่นโทรศัพท์แล้ว เออ เข้าแอปฟ้าแล้วฮะ เข้าแอปฟ้าตอนนี้ เออ มึงรีบจ่ายเงินสิ เร็วๆ กูคันหัว น่ะ เห็นไหม ยืนเกาหัวอยู่นะ เออ เนี่ยน้ำลายกูยืดแล้ว กูเช็ดหลายรอบแล้วเมื่อไรมึงจะเสร็จ น่ะ เห็นปะ ดูดิ ยืนเล่นโทรศัพท์ อืม เออ ก้มหัวแล้วหนึ่ง อ่า กูยืนเล่นโทรศัพท์มานานแล้วเนี่ย เมื่อใดจะเสร็จวะ นี่